เข้าแถวกันนะคะ เข้าแถวให้เรียบร้อย อ้าวสวัสดีค่ะ หยุด ไปไหนกระเป๋าไปไหน เอาพวกนี้ไปนี่อยู่ก่อน เอานี้ ลุกนั่ง20สวัสดีค่ะ
ชีวิตผมมันก็อย่างนี้แหละครับ ผมมันรวย อยากทำอะไรก็ทำ แต่ก็ไม่ค่อยถูกใจใครเท่าไหร่หรอกครับ จนมาวันหนึ่งผมได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป
เราไม่ใช่คนบ้า น่ารักจังเลยนะครับ ไปครับจะรีบไปไหนครับ เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ย อะไรเปล่า
ไม่เป็นไร ขอบใจนะ
เฮ้ยดูดิวะ การบ้านโคตรเยอะเลย ไหนจะสอบอีก ทำไมวะ กลัวตกเหรอ ตกอะไม่กลัวหรอกเว้ยขี้เกียจฟังเสียงบ่นนะเด็ เฮ้ยเฮ้ย น้องน้องน้องครับ มาสอนการบ้านพี่หน่อยดิ เฮ้ยมาด้วยเว้ยมาด้วย มาแล้ว มาสอนการบ้านพี่หน่อยเนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ ที่ทำไม่ค่อยได้เลย
ไหน
เนี่ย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  สอนเลยสอนเลย
สอนให้ก็ได้แต่ต้องมีข้อแม้นะ
ข้อแม้เหรอ อ่าอะไรอ่ะ
ถ้าสอนให้แล้วต้องทำเองห้ามให้คนอื่นทำให้ด้วย
ห้ามให้คนอื่นทำให้ อืมอืมอืม อ่าไหนไหนไหน
กี่โมงแล้วอะ เฮ้ยนี่จะ5 โมงแล้วว่ะเดี๋ยวเราต้องไปช่วยแม่ทำงานก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออดูดูไปละกัน
ได้ได้ได้ thank you thank you.
เอาแม่สวัสดีจ้ะ
ดีจ้าเอาไปรถจะออกนะลูกไปขึ้นเก็บ
จ้าจ้ะ ทำไมเคี้ยวนานจังอ่ะ โอ๊ย อุ๊ย เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้บ้านขาดความอบอุ่นเหรอ อ้าว ต้น
ฉันไม่รู้ว่า เธอทำไมต้องมาทำดีกับคนเลวๆอย่างฉันด้วยนะ
ในความเลวของคนบางคนน่ะบางทีมันอาจจะมีสิ่งดีซ่อนอยู่ก็ได้นะ
ในตัวฉันเนี่ยนะ ที่ไหน
ใช่ฉันคิดว่าฉันมองคนไม่ผิดนะ
แต่ครูเขาไม่เชื่อว่าฉันทำการบ้านเองอ่ะเขาหาว่าฉันโกหกอ่ะ
แล้วตกลงได้ส่งไหม
ก็ได้ส่งนะ เป็นคนดีนี่มันก็ ยากเหมือนกันเนาะ
ไม่ยากหรอก
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรวะ
ใครมีเงินมายืมมั้งวะต้องการใช้เงินด่วนเลยว่ะ
ทำไมวะมึงเป็นหนี้บ่อนเหรอ
เออ เมื่อวานอ่ะใส่หนักไปหน่อยว่ะแม่งยิ่งคำขาดเลยถ้าไม่คืนวันเนี้ยโดนแน่เลยว่ะ
เท่าไหร่วะเนี่ย
30,000นะดิโอ้
โอ้ยไอ้บ้าพวก
ย บ้า
จะบ้าแล้ว
เงิน
แล้ว
รวมกันยังไม่ได้เลยนะเว้ย
มั้ง
เอ้า
จะไปหาที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึง ฮัลโหลเก้า อะไรนะ แม่เราเข้าโรงพยาบาลเหรอ เดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไม่อะ
เกิดเรื่องอะไรเนี่ยไปก่อนนะเว้ย
เออ
เฮ้ยโชคดีเว้ยโชคดีเว้ย
โชคดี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  เก้า แม่เราเป็นไงบ้างอะ
พ่อเธอบอกว่าตอนนี้อยู่ ICU ให้เธอรีบไปด่วนเลย
เฮ้ย แต่เราไม่มีเงินค่าเครื่องบินจะไปหาแม่
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนี่เอาเงินเราไปก่อนนี่เป็นเงินเก็บของเรากับแม่เธอรีบไปเถอะ เฮ้ยต้น
เก้า
ต้นเธอเป็นอะไรอ่ะ
เก้า
แล้วนี่ทำไมยังไม่ไปอีก เธอโกหกฉันใช่ไหม
คือเราเอาเงินไปเล่นการพนันหมดแล้วอ่ะ
นี่เธอโกหกฉันยังไม่พอนะ เธอกำลังเล่นกับความเป็นความตายของแม่เธออยู่รู้ไหม เธอยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เก้า เก้า
แม่ครับ ขอโทษ แม่
การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ต้องประกอบด้วยความกตัญญู ความนึกถึง คุณบิดามารดาผู้มีพระคุณ